สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ตาม หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นเข้าไปใน Google ได้เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ ในนั้นก็จะมีมาให้ท่านเลือกหลายเว็บเลยครับ ท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บ เป็นเว็บที่น่าเชื่อถือได้ เมื่อเข้าไปแล้วจะมีรายละเอียดให้ท่านกรอกก็คือวันเดือนปี และเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด พอท่านกดตกลงโอเคไปปุ๊บ ในนั้นจะมีบอกเองครับ เป็นสัญลักษณ์ลอลิงไม้หันอากาศ หรือจะเขียนเป็นตัวยอหญิงก็ตามนะครับ ก็จะบอกว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใด ท่านก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นมาเลือกคลิปได้เลยครับ ว่าท่านจะดูคลิปของลัคนาราศีใดกันแน่ และในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ดูเป็นแต่เพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ตรงใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นคงเป็นสิ่งที่ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ วาสนาโดยทั่วไปของลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็เรียกได้ว่าดาวสุภเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ พุธ ศุกร์ โคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าพันธุในดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นมักจะมีโชคมีความสุขสมหวังนั้นมาจากคนในครอบครัว หรือไม่ก็เป็นญาติพี่น้อง หรืออาจจะหมายถึงนะครับ หากท่านดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดิน ก็นับว่าเป็นผลดี บางท่านก็มีโชคทางด้านการเงิน มีโชคความสำเร็จแบบฟลุกๆ มาจากเรื่องที่กล่าวมานี้ได้นะครับ ในด้านการงานนะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นมักจะทำมุมถึงดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านก็เรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้คุณสนับสนุนส่งเสริมดีนะครับ ส่วนท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น ก็เรียกได้ว่าลูกค้าก็ยังเมตตายังสนับสนุนอุปถัมภ์ตัวท่านเองอยู่ โดยรวมแล้วความราบรื่นความสุขสมหวังนะครับยังมี ดวงท่านนะครับ ดาวพุธเป็นดาวการเงินยังเดินร่วมดาวตนุลักษ์ร่วมดาวประจำตัวนะครับและยังมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวให้โชคให้คุณนะครับทำมุมดีถึงนะครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น การเงินของลัคนาราศีสิงห์นั้นท่านสามารถที่จะดำเนินไปได้ แต่ว่าภาระรายจ่ายของตัวท่านเองนั้นหากมีเป็นเรื่องธรรมดาครับและดวงของท่านดาวพระอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าปุตตะอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเมื่อโคจรเข้าสู่ภพปุตตะแล้วหากท่านมีบริวารบางทีก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องขัดแย้งกันบ้างครับแต่ผมก็มองว่าไม่เป็นไร วาสนาดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว พฤหัสบดีนะครับจะถอยหลังเข้าสู่ภพที่เรียกว่าลาภะในดวงชะตาดาวสุภเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ดาวศุกร์ยังทำมุมดีถึงลัคนา จึงส่งผลทำให้นะครับอย่างน้อยคนสนับสนุนช่วยเหลือความราบรื่นของชีวิตในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านนั้นก็ยังดีอยู่นะครับแม้ว่าในภาพใหญ่ตัวท่านเองนั้นอาจจะยังไม่ได้สบายซะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าราหูยังเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่แต่การงานการเงินของตัวท่านเองนั้นยังไงยังไงนะครับก็ยังที่จะขยับต่อไปได้นะครับแต่แนะนำว่านะครับดาวบาปพระเคราะห์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นดาวให้โทษในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็ยังนำหน้าดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวท่านนะครับและนำหน้าหลายราศีด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นท่านก็มักจะมีเรื่องต้องเหน็ดเหนื่อยต้องฟันฝ่ามีอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยในการดำเนินชีวิตบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ท่านจะเก็งกำไรหรือจะลงทุนอะไรนะครับก็ทำได้แต่ขอให้ทำแต่พองามอย่าไปทำใหญ่อย่าไปโลภมากเกินไปนะครับควรจะเป็นแต่ช่วงสั้นๆการเงินของลัคนาราศีสิงห์นั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพุธเป็นดาวการเงินช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อาจจะมีบ้างครับที่การเงินท่านอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างไม่เป็นไร แต่หลังวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วดาวพุธเป็นดาวการเงินจะโคจรร่วมกับดาวสุภเคราะห์ขึ้นมานะครับจึงส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองนั้นหลังวันที่ ยี่สิบหก ธันวาการเงินก็ยังมีความคล่องตัวแต่ยังไม่ถึงกับอิสระในการที่จะใช้จ่ายได้เต็มที่ไลฟ์สไตล์ซะเลยทีเดียวนะครับอย่างไรท่านก็ควรที่จะระวังการจับจ่ายใช้สอยทางด้านการเงินเอาไว้ก่อนครับต่อไปจะเป็นวาสนาทางด้านความรักของลัคนาราศีสิงห์สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วโดยมากดาวบาปเคราะห์มักจะลายล้อมภพปัตตานิภพที่เจ็ดภพคู่ครองค่อนข้างมากก็ถือเรียกได้ว่าคู่ครองของตัวท่านเองนั้นมักจะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเช่นต้องระวังคู่ครองสุขภาพไม่ดีคู่ครองมักเจอภาระทางด้านการเงินหรือการงานหรือบางท่านคู่ครองก็มักจะดูห่างๆไปในระยะนี้ได้ครับแต่ความรักชีวิตสมรสของตัวท่านเองนั้นก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้ยังไม่ได้ถึงกับดวงตกและดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นในเดือนนี้นะครับดาวศุภเคราะห์มักรายล้อมดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านเสมอจึงส่งผลทำให้ท่านนั้นมักเนื้อหอมมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามได้ง่ายฉะนั้นในเดือนนี้ท่านจะต้องวางตัวให้ดีครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนะครับก็เรียกได้ว่าคนที่ยังแสวงหาคู่แสวงหาความรักนะครับ หากท่านชอบใครสักคนหนึ่งโดยมากโชคทางด้านความรักมักจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง หากท่านรักใครหรือชอบใครก็ตามแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็มีโอกาสที่เขานั้นจะรักตอบนะครับ แต่อาจจะเป็นรักในช่วงสั้นๆแต่จะเป็นรักระยะยาวหรือไม่นะครับบางทีก็อาจจะไม่แน่นอนเสมอไปก็ขอให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นจีบใครคบใครในระยะนี้ก็ควรที่จะศึกษาและดูใจกันไปก่อนและบางทีคนที่ท่านชอบนั้นก็อาจจะหวังที่จะดูใจและดูนิสัยพฤติกรรมท่านเช่นกันครับยังไงก็ขอให้เรียนรู้กันไปก่อน สำหรับลัคนาราศีสิงห์นั้นก็คงมีเพียงเท่านี้